สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวา 2568 พา FC พาอาจารย์ออกมาตอนเวลา 7 โมงนะครับ ครับ ผมใส่ใบกกหว้านั่นครับ เหยียบแล้วนะครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ อาจารย์ FC นกเสียงกลางนะครับ ผมใส่อยู่กกบากครับ ผมบ่ทันละตั้งกล้องเลยนะครับ เพิ่นเหยียบแล้วนะครับ สู้กันครับ ตัวเมียบินออกไปแล้วนะครับ ครับ ผมใส่อยู่กกบากต้นนี้นะครับ FC อีกตัวหนึ่งผมใส่ไปทางนั้นนะครับ ผมเอามาสองต่อครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันค้อนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเบิ่งต้นเบิ่งโตกันครับ FC อาจารย์ทุกท่าน คู่ดีนะครับ นกป่าตัวนี้ เสียงกลาง เป็นตาเลี้ยงนะครับ นกตัวนี้ บ่อนี่ก็ได้ไปขึ้นเกินอยู่นะครับ ต้นเคยได้นะครับ ต้นนี้ ต้นเคยได้จังไดนะครับ เดี๋ยวเอาลงเบิ่งนำกันนะครับ FC อาจารย์ทุกท่านครับ ดีดอยู่ซ่านปะเนี่ยเดียวครับ ครับ ช่วงนี้ก็จะได้ต่อเนื่องกันแน่นะครับ เป็นช่วงนะครับ FC อาจารย์ทุกท่าน บางครั้งเฮาบ่ได้ เฮาไปต่อ เฮาก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ บางครั้งเหยียบก็เหยียบเป็นน้ำๆ นะครับ คันบ่เหยียบก็ยาวซะก่อนนะครับ จึงเหยียบ จริงจังบ่ได้นะครับ กับการใส่นกครับ เบิ่งต้นเบิ่งโตนำกัน FC อาจารย์ทุกท่าน จะให้เบิ่งต้นเบิ่งโตเบิ่งวิ่งได้ บ่อเพิ่นเป็นตอนะครับ บ่อนี่ บ่อเลี้ยงขึ้นนะครับ บ่อนี่จะเลี้ยงขึ้นนะครับ ครับ จะเป็นสีครามดำนะครับ ครามดำนกตัวนี้นะครับ หัวนะครับ ตาดุ ซบได้ เข้าได้นะครับ เข้าคันตานะครับ ครามก้นหลายครับ สอเข้มโตดำนะครับ ครับ ลักษณะสอหลังตรง ลักษณะเอาไปซ้ำได้นะครับ นกตัวนี้ FC อาจารย์ทุกท่าน เดี๋ยวขออนุญาตเอานกออกก่อนครับ ครับ อาจารย์ไม้ที่สองมาใส่ FC อาจารย์ทุกท่าน เหยียบแล้วนะครับ นกเสียงกลางนะครับ เสียงกลางนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับ ผมใส่อยู่สายหัวครับ ผมใส่สายหัว เพราะว่าการใส่สายหัวนี่จะเข้าร่วมเร็วนะครับ มาเพิ่นก็จะมาเปียต้นเทียมนะครับ เปียต้นเทียม นกต่อดูด โอกาสการเข้าร่วมนี่จะเร็วนะครับ ครับ สำหรับนกป่าร้อยนะครับ FC ที่เล่นนกยังบ่ทันแบบว่าเก่งแฮงนะครับ นกต่อก็กู้ขาแล้วนะครับ มาเปียกกสาดต้นสูงนี่ครับ ก็เปียลงไปเลยนะครับ เปียลงไปบ่ได้คู่นะครับ เปียลงไปใส่ค้อนเลยนะครับ FC เพราะว่าผมจะใส่พิงหลัง แล้วก็ใส่บีบนำนะครับ ใส่พางแน่ นกป่าเขาก็จะบ่ค่อยพะวงนะครับ ครับ อยู่กก ครับ ดิ้นนะครับ ดิ้นอยู่ซ่านพะเนียดแล้ว เดี๋ยวลงเบิ่งนำกันนะครับ เข้ากลางค้อนเลยนะครับ มดแดงก็มีนะครับ ครับ แต้มที่สองนะครับ FC เดี๋ยวเบิ่งตนเบิ่งโตนำกันนะครับ นกเสียงกลางนะครับ คารม บ่อนี่คารมจะหนักแน่นะครับ บ่อที่เคยได้เอาไปขัดเอาไปช่ำนะครับ คารมหนักคู่โต เดี๋ยวมาเบิ่งตนโตลายคอนำกันครับ FC ครับ บ่อเลี้ยงขึ้นนะครับ บ่อนี่ครับ เสียงกลางนะครับ FC เสียงกลางคารมจัดนะครับ มีหนุน มีซับ นกตัวนี้นะครับ ตาดุครับ เข้าคันตาครับ สี ใบกระโดนแห้งนะครับ ออกแดงนิดหน่อย ข้ามก้นหลาย บัวเหลืองนะครับ สอหลังตรงนะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดตัวที่สองกันครับ อาจารย์